มาถึงเรื่องนี้นะครับลูพิต้ายองโง่คนนี้นะฮะชุดนี้คุณจำได้ไหมครับ
อ๋อ
หลายคนพูดถึงเนี่ยนะครับเป็นชุดที่ประดับด้วยมุกเนี่ยประมาณอยู่
ค่ะ
หกพัน เม็ดราคาเป็นล้านนะฮะ
อ้อ
ล่าสุดอยู่ดีโดนขโมยไปฮะหายไปจากห้อง
หายไปได้ยังไงเออ
ลองติดตามดูครับ อ้าว
Nyong'o's now famous Oscar dress, adorned in pearls, was stolen right out of her hotel room.
นะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนะ ครับของ ทางสำนักงานในอำเภอนครลอส
Law enforcement sources tell T M Z
แอนเจลิสเนี่ ยนะฮะ กำลัง อยู่ในระหว่าง
the dress was taken out of Lupita's room at the London Hotel in West Hollywood.
การสืบ ค้นหาคนร้าย ที่ขโมยเดรส ไข่มุก สุดสวยเนี่ยมีมูลค่า
The dress is made of pearls,
สูงถึง
six thousand white Akoya pearls.
หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ ดอลลาร์สหรัฐ
It's valued at a hundred fifty thousand dollars.
นะครับ
Our sources say Lupita told cops it was taken from her room
นักแสดง สาวเจ้าของ รางวัลออสการ์นะ ครับลูปิต้ายองโง่นะ ครับ
sometime between eight A M and nine P M Tuesday while she was gone.
สวมเนี่ยชุดนี้ เนี่ยไปงาน ออสการ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยริชาร์ดโบแมนนะฮะเจ้าหน้าที่จากสำนักในอำเภอที่รับผิดชอบคดีนี้เนี่ยก็ได้รับแจ้งว่าเดรสแบรนด์ Calvin Klein นะครับที่ประดับไปด้วยมุก หกพัน เม็ดได้โดนขโมยไปจากโรงแรมเวสต์ฮอลลีวูดเวลาเนี่ยประมาณ ห้าทุ่มยี่สิบ นาทีอย่างไร้ร่องรอยนะครับ ตอนนี้เจ้าเจ้าหน้าที่เองก็ขอภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดของทางโรงแรมโรงแรมทันทีนะครับ เพื่อจะหาเบาะแสว่าใครคือคนร้ายนะครับ เพราะเดรสนี้มีมีมูลค่าสูงถึง สี่ล้านแปดแสน
โอ้โฮ
สี่ล้านแปดแสนนะฮะ ชุดเดรสสีขาวประดับประดาไปด้วยมุกจำนวน หกพัน เม็ดชุดนี้นะครับ เป็นงานออกแบบของดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างฟรานเซสโก คอสตานะครับ และก็ได้รับคำชมจากนัก
Nyong'o's now famous Oscar dress, adorned in pearls, was stolen right out of her hotel room.
วิจารณ์แฟชั่นรวมถึงผู้ชมใน งานมอบรางวัลออสการ์ ว่าเป็นเดรสที่โดดเด่น
Law enforcement sources tell T M Z
มากที่สุด ในงานปี นี้เลยก็ว่าได้
the dress was taken out of Lupita's room at the London Hotel in West Hollywood.
นะครับส่วนคดี นี้เนี่ยน่าจะใช้เวลาสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับหลายวัน
The dress is made of pearls,
แน่นอนนะครับเนื่องจากมีคนไม่ต่ำ
six thousand white Akoya pearls.
กว่าสิบสอง
It's valued at a hundred fifty thousand dollars.
คน เข้าไปใน ห้องพักของ
Our sources say Lupita told cops it was taken from her room
เธอลูปิต้าเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างผม ช่างแต่งหน้า
sometime between eight A M and nine P M Tuesday while she was gone.
สไตลิสต์ผู้จัดการส่วนตัวรวมถึงเพื่อนๆของเธอด้วยครับ
Nyong'o's now famous Oscar dress, adorned in pearls, was stolen right out of her hotel room. Law enforcement sources tell T M Z the dress.
โอ้แต่ชุดสวยจริงๆแล้วก็คงเป็นไข่มุกจริงๆด้วยไงไม่ใช่ไข่มุกแบบพลาสติกอะ
สวย ก็ไม่แปลกหรือเปล่าที่อยู่จริงๆมันควรจะต้องเข้าเซฟนะมันไม่ควรจะอยู่ในห้องหรือเปล่า
อ้อ ใช่ไหมแต่ว่ามัน
ตั้งสี่ล้านอ่ะ
ลำบากไงโอ้หรือว่าใครจะคิดว่าอยู่ดีใครจะเข้ามาที่ห้องเราได้ไงคนก็คนกันเองทั้งนั้นใช่ไหมล่ะอืม
อืม อ่ะ ก็ต้องติดตามรายการของเรานะฮะสัปดาห์หน้ารับรองว่ามีข่าวมาบอกกันแน่นอน
ค่ะ
หรือไม่อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคืนนี้ตอนสี่ทุ่มครึ่งเลยก็ได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไฮโซ Happenings ค่ะ
ครับ